ถามสบายดีไหมถามจะถามสิ ถ้าถาม
สบายดีไหม
สบายดีไหม
ค่ะสบายดีลูก
<laughs> ตาถามทานกินข้าวหรือยังคะ
กินข้าวไหม
กินข้าวไหม
เอายังไม่กินครับแต่ยังไม่หิว
<laughs> ตาถามยังไม่หิว
ยัง ไม่หิวแล้ว
อ่า
เออ
กินข้าวกับอะไรนะกับพี่ออนล่าเหรอ
อ่า อยู่คนละห้องเหรอ
อยู่คนละห้องกันค่ะ
พี่โอล่าอยู่คนเดียว
ตรงนั้นใช่ไหม
โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย
พี่โอล่าตัวใหญ่ค่ะพี่โอล่ากินข้าวเยอะ
อืม
นะคะ
อยากเมื่อไหร่
ป้อนพ่อไหมป้อนพ่อไหมอ่ะป้อนพ่อ อะไรค่ะเยี่ยมค่ะเยี่ยมค่ะ
เออเก่งจังเลย
พี่ขอยืมซ่อมหน่อย
เอาไอ้แบ่งให้พี่อื่นอ่ะป้อนพี่อื่นด้วยป้อนพี่อื่นด้วยเอาเยี่ยมค่ะเก่งค่ะเก่งค่ะ
อะไร
เก่งเก่ง
เก่งค่ะเก่งค่ะ เนี่ยแล้วก็กินด้วยไหมชิมตัวเองกินด้วยไหม
ดูสิเปรี้ยวไหม
เก่งค่ะเยี่ยมค่ะอร่อยใช่ไหมคะอร่อย
กินด้วยอ้ำ
อ่ะป้อนพี่อุ่นด้วยป้อนพี่อุ่นด้วยป้อนพี่ อุ่นด้วยค่ะ ป้อนพี่ป้อนพี่ ป้อนพี่อุ่นด้วยค่ะ
เดียวจิบ
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเยอะๆเลย อันนี้หวานหวานเปรี้ยวๆนะมันมีสองรสชาตินะคะสับปะรดเนี่ยมันมีเปรี้ยวๆหวานๆด้วยนะ นะคะ
อ่ะเปรี้ยว
เปรี้ยว แบ่งพี่แบ่งพี่ แบ่งพี่ค่ะ
อ่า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 หล่น
หยิบกินเลยนะคะหยิบเลยนะคะเก่งค่ะ จะทำได้
ออกก็มาอยู่ในนี้
พี่ หายไปแล้วเร็ว
ทำไม
พี่อยู่ไหน
เอ๊ะ ขอโทษนะ
จับจับจับนะ
ตอน
<laughs>
ถ้าเราเล่นซ่อนแอบกันไหม
เนี่ยหายไปไหนเนาะ
ไม่ หายไปไหนตาทำจะต้องทำมาตาทำเวลาหาน้องยังไม่เจอนะเนี่ย ตาทำหาไม่เจอแล้วเนี่ยซ่อน
อยู่ไหนเอ้
เจอแล้ว
ย เห็นแล้วเห็นแล้ว เป็นซ่อนหา
เล่นซ่อนแอบ
<laughs>
เล่นซ่อนหาคืออะไร
เออ
เล่นซ่อนแอบ
ซ่อนแอบ
แต่ทำนับเท่าไหร่ได้
แอบอยู่
อ๋อนับเท่าไหร่นับได้เยอะเลยตาถามนับได้เยอะมากค่ะ
เยอะลูก
เอานับ
นับได้100ใช่ไหม
ได้เลย
เออ
เอานับเลย
หนึ่งสองสามเออลืมนะ
หลับตาเลย
ลืมนะ
หลับตา
หนึ่ง
น้องเอิญนับให้ตาถามดูบ้างที่น้องเอิญนับถึงไหนแล้วคะ
สี
ทานกล้วยไหม
่
น้องเอิญนับถึงไหนแล้วคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 100เลยนะ110
ชอบทานกล้วยไหมลูก
น้องเอิญนับ1 ถึง 10ไหนลูกนับให้ตาถามดูสิคะ
หนูชอบทานกล้วยหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อได้อยู่ครับป้า
ทานหรือเปล่า ได้นะ
ครับป้าขอบคุณ
กล้วยเนี่ยของบ้านเราอ่ะ
อ๋อครับป้าครับขอบคุณครับ
อืม
น้องเอิญขอบคุณยายเล็กยายเล็กเอากล้วยไปให้กินที่บ้านนะยาย
หลับตาแล้วก็นับ
เนี่ยกล้วยอ่ะลูกหีนูกินหรือ
เล็กใจด
ตาเล่น
เปล่า
กินหรือเปล่าคะ โอเคค่ะเอื้อนะเอื้อเพื่อนนั่งฟัง
มันมีหาง
ตัวนี้
ตั้งใจฟังนะตั้งใจฟังตาถามนะ
ผมว่า
อ่ะพี่อุ่นตั้งใจฟังตาถามตาถามกำลังจะเล่านิทานให้ฟังแล้ว
แล้วนี่แล้ว
ครับ
ของวิโอโนนี่เหรอ
เออ
โอเคอ่ะนั่งฟังตาถามเล่านิทานนะคะหมูสามตัว
หมู หมูมีสามตัว มันมีหาง
มีหางด้วย
มันแกว่งหางนะลูกนะ แล้วมันก็ร้องอูดอูดอูดมันแกว่งอย่างนี้ลูก
อ๋อฟังตาถามเล่านิทานมันแกว่งหางได้มันแกว่งหางอย่างนี้
เห็นไหม
ผ้าด้วย
ค่ะ
ผ้า
มันแกว่งหาง เออ
อ่า อ่าโอเคค่ะ
เสื้อใครเสื้อใคร
ไออุ่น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 ตั้งใจฟังตาถามลูกตาถามกำลังเล่าอยู่เราต้องมีสมาธิในการฟังนะคะ
หมูสามตัว
ได้
ร้อง
เอาผ้ามานี่ก่อนเก็บมานี่
ไม่ทำผ้า
อ่ะตั้ง
เนี่ย
ฟังตาถามคุยแล้ว
มันร้องอูดอูดอูดแล้วมันแกว่งหางลูกหางมันแกว่ง
ใช่ครับ
นี่
มันแกว่งเหรอคะ
แม่มันบอกว่าให้ไปอยู่เองได้แล้ว
<laughs> เหรอ
มันแกว่ง
ไออุ่นตั้งใจฟังนะ
หนึ่งสอง
สีชมพูสีม่วงด้วยนะ
อืม
ไม่จะ
มันแกว่งนับนะหนึ่งสองสามสี่
โอ้มันแกว่งหางเยอะเลยตาทำ
แล้วอะไรอีก
สี่แล้วอะไร
ห้า
สี่แล้วห้า
หกสีม่วงด้วยนะ
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25
นี่นะ นะ สี ชมพู นี่นะสีชมพูนี่นะ
สีชมพู
<laughs>
เก้าอี้สีชม
เก้าอี้สีส้ม
โฮ
อันนี้หมอนก็สีชมพ
โฮู โฮ
สมาธิบอกให้ดีเลยลงครับสมาธิ <laughs> อันนี้สีอะไร
อันนี้สีอะไร เล่นซ่อนแอบกันไหม
อันนี้สีอะไรคะ
สีฟ้าสีม่วงสีเขียว
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
หลายสีลูกหลายสี
หลายสีหลายสี
พ่อจะอุ่นจะไว้
อ่ะขอบคุณตาถามตาถามรอบที่ทานจบแล้วขอบคุณตาถามยังคะตาถามหมู
ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า
ครับเอาจะเล่าเอาจะบอกสีภาษาอังกฤษให้ดู
จ๋า อาทิตย์ ตาพี่อุ่นเล่านิทานให้ตาถามฟังบ้างเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเรื่องอะไรอยากอุ่นอยากเล่าเรื่องอะไรคะ
อมหมูสาม
เดี๋ยวไปเล่าให้ตาถามฟังไปเล่าให้ฟังใกล้ๆอ่ะนั่งตรงนี้ก็ได้เล่าให้ตาถามฟังที่อุ่นจะเล่าอะไรได้บ้างนะ
นี่
เก่ง
เอาอ่ะเริ่มเลยพร้อม
วันหนึ่งหมูสามตัวมีอยู่ ตรงนั้นแล้วก็
ตั้ง
กำลังเดินเล่นแม่มันบอกว่า ไปอยู่กันเองได้ก็สร้างบ้านกันอยู่แล้วหมูตัวเล็กอ่ะ
พูดให้ตาถามฟัง
หมูตัวเล็กก็
อืม
พี่ตัวหมูตัวเล็กอ้วนๆก็ทำบ้านปูได้ที่เลยบ้าน
ไม่ มันโดด จับดีๆจับผ้าดีๆ
ฟางกับบ้านไม้ หมาป่ากำลังมารีบเข้าบ้านแต่บ้านหนึ่งก็พังบ้านหนึ่งก็พังบ้านหนึ่งยังไม่พัง
นี่
เพราะว่าบ้านนั้นแข็งแรงจบแล้ว
เออ
อืม
จบ
ใช่จบหรือยังคะ
เก่ง
จบแล้วเหรอคะ <laughs> จบแล้ว น้องก็เล่านิทานให้ตาถามฟังได้ไหมคะ
บ้านไม่พังเพราะบ้าน
เล่า
ไข่ขายสอง
แข็งแรง
ขาว5 6 7 8 9 10พ่อดูดิ
นับตามที่มันครับได้10ละ <laughs> เก่งมากค่ะนับถึง10ได้แล้วค่ะ